เป็นเรื่องของต่างประเทศบ้างครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ฮะมีการนำข้อมูลน่าสนใจครับบอกว่าชาวโซเชียลเนี่ยมีการชื่นชมมหาลัยในประเทศจีนครับที่สามารถคัดกรองเด็กที่มีปัญหาการเงินด้วยบัตรโรงอาหารครับโดยทางมหาลัยในจีนนะครับมีการคัดกรองเด็กที่มีปัญหาทางการเงินครับด้วยเขาเรียกว่าบัตรบัตรโรงอาหารนะฮะ
ใช่
พร้อมให้การช่วยเหลือแบบลับๆฮะเพื่อสร้างความเท่าเทียมในการใช้ชีวิตปูสังคมรั้วมหาลัยให้เป็น safe zone กับผู้ที่มาศึกษาครับ
ค่ะ เรื่องนี้จะเล่าให้ฟังนะคะมาจากสำนักข่าวจีนไทยนิวค่ะ
ครับ
ในแพลตฟอร์ม Blockdit นะคะเขารายงานว่ามหาลัยวิทยาศาสตร์
ครับ
และก็เทคโนโลยีหูหนานค่ะ ได้รับเสียงปรบมือกระหึ่มจากชาวเน็ตจีนเลยค่ะ หลังสื่อนำข้อมูลการใช้บัตรโรงอาหารของนักศึกษามาวิเคราะห์ แล้วก็ระบุตัวนักศึกษาที่มีปัญหาทางการเงินได้กว่า สองพัน คน แล้วก็ทำการเติมเงินเข้าไปในบัตรโรงอาหารให้อย่างลับๆค่ะ
ครับ
โดยที่นักศึกษาไม่ต้องยื่นเรื่องขอเงินสนับสนุนใดๆเลยโดยในรายงานระบุนะคะว่าเกณฑ์ที่ใช้ระบุว่านักศึกษาคนใดมีปัญหาทางการเงิน เบื้องต้นก็ดูจากความสม่ำเสมอในการเข้ามาซื้ออาหารที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยนี่แหละค่ะ และยอดเงินที่ใช้จ่ายนะคะ หากพบว่ามีการกินอาหารที่โรงอาหารเป็นประจำ แต่มียอดใช้จ่ายน้อยกว่าปกติมาก ก็จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่น่าจะได้รับการสนับสนุนค่ะ
โดยนะครับทางมหาลัยบอกว่าเงินก้อนนี้จะมอบให้ปีละสี่ครั้งครับในเดือนมีนาคมพฤษภาคมกันยายนและพฤศจิกายนครับซึ่งรวมเป็นงบประมาณปีละประมาณกว่าห้าล้านบาทครับโดยอาจารย์ท่านหนึ่งของมหาวิทยาลัยกล่าวนะครับว่านักเรียนที่มีฐานะยากจนจำนวนหนึ่งครับไม่ค่อยกล้ายื่นเรื่องของเงินช่วยเหลือจากทางมหาวิทยาลัยครับด้วยเหตุผลบางประการฮะดังนั้นการช่วยเหลือเช่นนี้จึงเป็นการช่วยอย่างแท้จริงครับโดยที่ยังรักษาศักดิ์ศรีของนักศึกษาได้ด้วยครับพร้อมเสริมนะครับว่าข้อมูลเนี่ยชี้เห็นว่ามีนักศึกษาที่กินอาหารที่โรงอาหารวันละสามมื้อแต่ใช้เงินไปกับการซื้ออาหารเฉลี่ยต่ำกว่าสิบเอ็ดหยวนก็คือห้าสิบห้าบาทต่อวันนะครับ
ค่ะ
โดยสำนักงานที่เกี่ยวข้องของฝ่ายกิจการนักศึกษาเนี่ยจะเป็นผู้ตรวจสอบว่าผู้ที่เข้าเกณฑ์มีฐานะยากจนหรือไม่หากมาจากครอบครัวยากจนทางมหาวิทยาลัยครับจะมีการโอนเงินเข้าบัตรโรงอาหารให้ถึงสองร้อยหยวนหรือราวๆ หนึ่งพัน บาทครับส่วนผู้ที่ไม่ใช่นักเรียนแต่ไม่ใช่นักเรียนด้อยโอกาสแต่มีรายจ่ายเฉลี่ยต่อมื้อต่ำกว่าเกณฑ์ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเท่ากันนะครับอีกทั้งฮะจะดำเนินการช่วยเหลือเพิ่มเติมหากตรวจสอบพบนะครับว่านักศึกษารายใดกำลังเผชิญปัญหาทางการเงินอันหนักหน่วงครับทั้งนี้ครับทางมหาวิทยาลัยหูหนานฮะไม่ใช่สถาบันศึกษาแห่งแรกที่ทำเช่นนี้ครับเพราะเมื่อ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีก่อนครับก็มี หลายสถาบันในจีนที่เริ่มใช้วิธีการนี้ครับ เช่น มหาวิทยาลัยอู่ฮั่นเป็นต้นครับ
ค่ะ ก็โอ้โห น่าชื่นชมจริงๆด้วยนะคะ
ใช่น่าชื่นชมครับ
ก็สื่อจีนนะคะ เขาก็ให้ความสนใจกันอย่างมากก็เป็นกรณีศึกษาให้สถาบัน
ครับ บ้านเราก็น่าจะทำนะครับ เพราะว่าบ้านเราเอ่งก็มีนักศึกษาที่เขาเรียกว่ายังมีปัญหาเรื่องทันคุณทรัพย์อยู่นะ
ใช
แต่ว่าอาจจะมีการแท็กข้อมูลมันต้องมีการใช้บัตรที่เป็นบัตรประจำตัวเหมือนกับทางของเขานะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องใช้ Big Data ขนาดใหญ่เหมือนกันน่ะ
ค่ะ
ต้องมีการลงทุนเหมือนกันฮะทางมหาลัยครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็ค่อนข้างสร้างสรรค์เลยค่ะ
ครับ ครับ